สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกันอีกแล้วกับคลิปคนมีคู่นะคะ ชาวราศีกุมภ์ ช่วงครึ่งเดือนแรกกรกฎาคมนี้นะคะ ราศีกุมภ์นะคะแบ่งตามตะวันตกนะคะ หรือว่าลัคนาก็สามารถดูได้นะคะ จริงๆ ถ้าคุณแบบแบ่งตามไทยอย่างเงี้ยก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาทั้งราศีนะคะ เพราะว่าเป็นภาพรวมเนาะอยากให้ทุกท่านเปิดใจนะคะ อาจจะเป็นพลังงานที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างกับ คนทุกคนแต่ว่าถ้าตรงก็ขอให้รับพลังงานดีๆไปนะคะ โอเค มาเริ่มกันเลยดีกว่าช่วงครึ่งแรกกรกฎาคม คนมีคู่นะคะ <coughs> ชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คุณนะคะมีไพ่ The Lover The Hierophant นะคะ มี2ถ้วยด้วย พลังงานในช่วงนี้นะคะ คุณทั้งคู่นะคะ น่าจะรักกันดีกับคู่ของคุณนะคะ คนรักของคุณกับคุณนะต่างฝ่ายต่างก็ ยังคงมีความรักที่มั่นคงนะคะ ให้แก่กันเนาะเรื่อยๆ แต่มั่นคงนะคะ The Hierophant ไพ่พระคือเป็นความรักที่มั่นคง อาจจะแบบว่าดูเรื่อยๆ สักนิดนึง แต่ว่า ยังคงรักกันดีนะคะ Justice ก็คือเป็นรักที่ค่อนข้างใช้เหตุใช้ผลนะคะ คุณสองคนเนาะไม่ค่อยมีเรื่องบาดหมางอะไรกันนะคะ คือเป็นเหตุเป็นผลคุยกันด้วยความเข้าใจเนาะ ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรที่แบบจะขัดแย้งอะไรกันมากนะคะ เพราะว่าคุณทั้งคู่อะ <coughs> ใช้เหตุใช้ผลเนาะในการอยู่ด้วยกันนะคะ มองว่าคุณก็น่าจะเป็นคนรักที่ดีเนาะซึ่งกันและกันนะคะ แต่อาจจะมีอุปสรรคเข้ามาแหละตอนนี้เนาะอาจจะเป็นปัญหาทางด้านผู้ใหญ่ หรือว่าอุปสรรครอบๆกายคุณทั้งคู่อาจจะเป็นเรื่องการเงินการงานก็ได้นะคะ หรือว่าอุปสรรค ผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีเรื่องขัดแย้งกันนะคะ ให้ระวังนิดนึงนะคะอย่าแบบ ไปโต้เถียงโต้แย้งมากนะคะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็ขอให้คุณนิ่งๆไว้ก่อนนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากันน่ะตอนนี้ในเรื่อง ความขัดแย้งก็เป็นไปได้หรือว่าเป็น เกี่ยวกับเรื่องการทำงาน คุณอาจจะทำงานด้วยกันทำธุรกิจ ที่บ้านหรือว่าทำกิจการอะไรด้วยกันก็เป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นธุรกิจครอบครัวก็ได้ หรือว่าอาจจะทำกันเองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอาจจะมีการแข่งขันสูงในตอนนี้ในภาคธุรกิจของคุณทั้งคู่นะคะ ในสายงานของคุณก็ได้ แล้วทำให้ตอนนี้คุณทั้งคู่ค่อนข้างจะมีเรื่องที่จะต้อง ริเริ่มแก้ไขนะคะ ฟันฝ่านิดนึงนะคะ เพื่อความสำเร็จเนาะ เด็กดาบเป็นพลังงานที่เหมือนกับ คุณกำลังริเริ่มเนาะที่จะคิดทำงานอะไรใหม่ๆ หรือว่า ออกธุรกิจตัวใหม่ก็เป็นไปได้นะคะ อยากจะแบบริเริ่มแบบคิดอะไรใหม่ๆกับคู่ของคุณเนาะ เป็นการเริ่มต้นทำอะไรที่แบบไม่ซ้ำซากอะไม่จำเจเหมือนเดิมนะคะ คือตอนนี้ การงานของคุณนะกำลังขยายตัวแล้วค่ะกำลังแบบมีการขยายตัวที่ดีนะ คุณอาจจะมีการลงทุนนะอะไรเพิ่มขึ้น แต่คุณก็อาจจะมีสภาวะที่แบบ ไม่ได้ดั่งใจหรืออึดอัดอะไรบางอย่างนะคะ9ถ้วย9ถ้วยคือเหมือนกับต้องยอมทำตามใจคนอื่น หรืออึดอัดอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นอึดอัดในเรื่องเนี้ยนะคะที่คุณแบบอาจจะขัดแย้งกับ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือคุยกันอาจจะไม่ค่อยเข้าใจกันหรือตกลงอะไรกันไม่ค่อยได้นะคะ คุณก็ต้องแบบยอมทำตามใจคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นไปได้7เหรียญคือเหมือนสภาวะที่ตอนเนี้ยคุณอาจจะแบบคิดเนี่ยแหละค่ะที่จะทำอะไรกันใหม่ๆแล้วลงทุนแต่ก็คือก็ต้องคิดอะว่าจะทำอะไรยังไงให้รอบคอบนิดนึงอะนะคะ แต่คุณทั้งคู่ค่อนข้างเป็นคนขยันค่ะ คู่ของคุณกับคุณเนาะแบบ คิดในเรื่องทำมาหากินเนาะค่อนข้างขยันกันพอสมควรนะคะ ทุกอย่างอะจะต้องแบบ ลงไม้ลงมือนิดนึงอะค่ะต้องทำอะคุณทั้งคู่เนาะแต่ข่าวดีมาค่ะเห็นไหมไพ่ใบสรุป1เหรียญมาคุณจะได้รับข่าวดีหรือโชคลาภทางการเงินนะคะอาจจะเป็นเงินที่ได้จากธุรกิจของคุณก็ได้นะคะหรือว่าเป็น เงินมรดกตกทอด ทางฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือทรัพย์สินเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีเงินเข้ามาแบบไม่คาดฝันเลยนะคะเพื่อมา ช่วยในธุรกิจคุณหรือในการลงทุนของคุณณตอนนี้นะคะอาจจะมีเรื่องข่าวดีเรื่องงานเรื่องเงินนะคะความสำเร็จเกิดขึ้นก็ได้ เพราะสุดท้ายแล้วจะมีงานเลี้ยงฉลองนะคะเนี่ยเห็นไหม3ถ้วยคือมี งานสังสรรค์รื่นเริงนะคะคุณอาจจะดีใจแล้วก็ได้เลี้ยงฉลองกับคนรักของคุณกับคนในครอบครัวคุณในเรื่องที่ประสบความสำเร็จก็ได้ในเรื่องงานหรือได้เงินจากธุรกิจเพิ่มเข้ามานะคะหรือคุณทั้งคู่อาจจะมีข่าวดีเรื่องอื่นๆเข้ามาก็ได้นะตอนนี้แล้วก็ มีงานเลี้ยงนะคะมีความรื่นเริงในครอบครัวเกิดขึ้นนะคะมีการแสดงความยินดีกันแบบ นั่งโต๊ะกินข้าวนะคะแบบสังสรรค์กันเพราะว่า ข่าวดีนั้นอาจจะเป็นเรื่องธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก็ได้นะคะแล้วทำให้ คุณแบบอยากจะแบบจัดงานเลี้ยง แล้วก็ มีงานสังสรรค์กันในครอบครัวนะคะ แต่ว่า The Justice อะณที่นี้ให้ระวังเรื่องเอกสารสัญญาอะไรไว้สักหน่อยนะคะ เพราะว่า อาจจะมีอุปสรรคเนี่ยแหละเข้ามานะคะ อาจจะเป็นเรื่องเอกสารสัญญาทางด้านการเงินการงานของคุณก็เป็นไปได้นะคะ ในเรื่องการเจรจาก็เป็นไปได้ ขอให้คุณแบบ ระมัดระวังนะคะ รอบคอบเรื่องการเซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ เอกสารทางด้านการเงินเนาะ ให้รัดกุมและรอบคอบนิดนึงนะคะ คืออยากให้รอบคอบนิดนึงนะคะ The Justice เนาะให้รู้สึกว่าแบบ รอบคอบในการดูนะคะ กับทุกสิ่งทุกอย่างกับเอกสารที่เข้ามาหาคุณทั้งคู่นิดนึงแล้วค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ อย่ารีบร้อนนะคะ ให้ระวังนิดนึงเนาะ เพราะว่า มี The Moon นะคะ คือ The Moon เนี่ยเป็นภาวะที่ให้ระวังการแบบ ไม่สมหวังอะ่ะ อาจจะคิดว่า สิ่งนี้ถ้าเป็นเรื่องงานเนาะ คือ คุณจะได้ คุณจะอะไรอย่างเงี้ย แต่มันอาจจะมีการผิดหวังจากที่คิดไว้อะนิดนึง อาจจะมีรอยรั่วตรงไหนได้ ก็ขอให้คุณระวังค่ะ คือให้เช็คทุกอย่างให้ดีแค่นั้นเองนะคะ The Moon เนาะ High Priestess มาบอกว่าคุณเองอ่ะ อาจจะมีความแบบ กังวลกันอยู่ในเรื่องงานเรื่องเงินนะตอนนี้ถ้าคุณทำธุรกิจร่วมกันนะคะ คือให้ระวังนั่นแหละ ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ อย่าเพิ่งรีบร้อนนะคะ ให้ปรึกษากันก่อนระหว่างคนรักของคุณแฟนของคุณเนี่ยนะคะ ตอนนี้มันอาจจะแบบว่า มีอุปสรรคอะนิดหน่อยนิดหน่อยในเรื่องของการงานการเงินของคุณ แต่ว่ามันจะผ่านไปได้ค่ะ The Strength คือคุณทั้งคู่เอาอยู่แหละ แต่ต้องใช้สตินะคะ เอาอยู่จริง แต่ว่าต้องใช้สติในการพิจารณาให้รอบคอบ ไม่ว่าเรื่องลงทุนจะลงทุนอะไรกันใหม่ด้วยกันกับคู่ของคุณ หรือว่าจะขยายกิจการน่ะ ถึงมันจะมีการขยายกิจการหรืออะไร แต่ก็ขอให้คุณน่ะ ดูสภาวะการตอนนี้ด้วยนิดนึงนะคะ อย่ารีบร้อนเกินไป ใช้สติปัญญาให้เยอะๆนะคะ ไพ่แนะนำบอกว่าให้คุณแบบระวังรอบคอบนะคะ สำหรับคนมีคู่เนาะ ชาวราศีกุมภ์ ภาพรวมของคุณเป็นภาพรวมที่ดีนะคะ ความรักของคุณมั่นคงนะคะ ยังมั่นคงและ ช่วยกันทำมาหากินนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ Archangel เนี่ย บอกว่าให้ let go นะคะ let go ในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องงานของคุณนะ เรื่องเงิน เรื่อง เงินงานที่มีอุปสรรค อาจจะมีอุปสรรคในเรื่องเนี่ยค่ะ ปัญหาผู้ใหญ่เนาะ อาจจะคุยกันไม่ค่อยลงตัว หรือว่าอะไรอ่ะ ให้แบบ ปล่อยผ่านไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปแบบ เร่งรัดในการแบบรีบตัดสินใจหรือว่าอะไรจนเกินไปเนาะส่วนเรื่องความรักของคุณน่ะ คือ ขึ้นว่า unrequited love จริงๆแล้วอ่ะถ้าพูดถึงในแง่ความสัมพันธ์ในครอบครัวคุณน่ะตอนนี้อาจจะมีภาวะอะไรที่มันไม่ได้ง่าย unrequited love ไม่ได้หมายถึงแบบคู่รักเสมอไปคือหมายถึงว่าอาจจะแบบว่ามีอะไรที่เป็นเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวแล้วทำให้ ความสัมพันธ์ของคุณน่ะ มันอาจจะนิ่งๆเฉยๆไปก็ได้เพราะ justice มันก็หมายถึงนิ่งๆเฉยๆได้ค่ะคือเหมือนกับอยู่กันด้วยความเคยชินน่ะทำแต่งานจนไม่มีความสวีทหวานให้แก่กันน่ะจริงๆคุณต้องแบบหาเวลาไปเที่ยวไปคุยกันไปสร้างเวลาด้วยกันใช้เวลาฮันนีมูนความหวานโรแมนติกจะได้เกิดขึ้นบ้างนะคะเปิดใจคุยกัน สร้างสถานการณ์มุ้งมิ้งด้วยกันมั่งก็ได้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวความรักคุณมันจะจืดชืดจนเกินไปนะคะเนี่ยไพ่ Whispering ยังบอกเลยว่า hydrate สร้างความชุ่มชื้น ก็คือใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดินให้กับความรักของคุณบ้างนะคะไม่งั้นมันจะจืดชืดจนเกินไปเนาะชาวราศีกุมคนมีคู่ค่ะ Healthy Choice เนี่ยให้เหมือนว่า in love and life คือ ให้คุณอะหาเวลานะคะไปพักผ่อนไปอยู่ด้วยกันจากครอบครัวคุณถ้าครอบครัวคุณเป็นครอบครัวใหญ่หรืออยู่ด้วยกันกับ บ้านคนรักของคุณนะคะก็ขอให้แบบใช้เวลาด้วยกันออกไปแบบนั่งคาเฟ่เนาะพักผ่อนไปทะเล หรือไปภูเขาอะไรก็ได้ค่ะแล้วก็แบบพยายามแบบดูแลความรักของคุณนะคะให้มีความสุข be happier คือแบบสร้างโรแมนติก moment ด้วยกันนะคะ ความสวีทหวานจะได้กลับมานะคะอย่าให้มันแบบว่าจืดชืดจืดจางกันมากเกินไปนะคะถึงแม้ว่าคุณอาจจะอยู่ด้วยกันมาสักพักแล้วก็แล้วแต่นะคะอย่าทำงานจนมากเกินไปให้ balance นะคะนิดนึงโอเค อันนี้นะคะเป็นภาพรวมเป็นภาพกว้างๆมากๆถ้าทุกท่านนะคะ คืออยากจะดูให้ละเอียดนะคะผู้อ่านแนะนำให้ดูส่วนตัวปรึกษาส่วนตัวนะคะซึ่งผู้อ่านมีรายละเอียดไลน์นะคะด้านล่างแล้วขอให้ ไปแอดไลน์กันได้นะคะถ้าอยากจะแบบว่าติดต่อส่วนตัวเนาะอันนี้ เป็นภาพโดยกว้างนะคะขอให้ทุกท่านเนาะรับพลังงานดีๆไปนะคะพลังงานที่ไม่ตรงคุณก็ไม่ต้องรับไปนะคะขอให้คุณเนาะ เจอนะคะแต่สิ่งที่ดีนะคะความรักของคุณนะดีอยู่แล้วแค่เพิ่ม ความหวานมากยิ่งขึ้นเข้าไปอีกนะคะอย่าแบบ ทำงานจนแบบว่าไม่มีเวลาให้แก่กัน อย่างนั้นไม่ดีแน่ๆนะคะ เพราะจริงๆแล้วคุณทั้งคู่รักกัน แต่แค่ว่าอาจจะมีแบบเรื่องงานเรื่องคนอื่นเข้ามาแบบวุ่นวายในชีวิตจนไม่มีเวลาสวีทให้แก่กัน ก็เท่านั้นเอง และให้ระวังเรื่องปัญหาทางด้านการเงิน นะคะ ให้รอบคอบมีสตินิดนึงนะคะ ผู้อ่านเป็นกำลังใจให้นะคะ กับคนมีคู่ชาวราศีกุมนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะเจอแต่สิ่งที่ดีนะคะ มีพลังงานในการใช้ชีวิต นะคะ โอเค ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องของผู้อ่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ